เนี่ยนะฮะเอาเรื่องดีๆหน่อยก็แล้วกันครับคุณผู้ชมฮะคือทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็นิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเขามีการร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือพัฒนาธุรกิจพลังงานระบบดิจิทัลเนี่ยนะฮะหนุนการใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างมีประสิทธิภาพถามว่าเรื่องนี้มันดียังไงกับสังคมดียังไงกับประเทศแน่นอนคำว่าพลังงานแสงอาทิตย์ถูกไหมฮะมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดเรื่องของเชื้อเพลิงแล้วที่เห็นเนี่ยวันนี้มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะฮะวันนี้ให้เกียรติมาเป็นประธานและสักขีพยานในการบันทึกความร่วมมือในการลงนามในครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเขามีการร่วมมือพัฒนาธุรกิจพลังงานระบบดิจิทัลเนี่ยนะฮะซึ่งทางคุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครวมทั้งวันนี้อีกท่านหนึ่งก็คือ
คุณสมจินต์พิลึกค่ะผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะท่านบอกว่าความร่วมมือของสองหน่วยงานครั้งนี้ถือเป็นการพัฒนาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในกลุ่มอุตสาหกรรม
อืม
เพื่อสร้างต้นแบบและนำร่องการบริหารจัดการพลังงานทดแทนค่ะคือจะมีเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานคือพอใช้พลังงานแสงอาทิตย์มันใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันมันจะมีระบบที่กักเก็บพลังงานเนี้ยเอาไว้ใช้ได้ตลอดเวลาแล้วก็มีระบบ
อ๋อ
PEA Digital Platform นะคะใช้บริหารจัดการพลังงานที่จะใช้ในนิคมอุตสาหกรรมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันใหม่ในการที่จะสร้างระบบผลิตไฟฟ้าในนิคมอุตสาหกรรมเอง โดยเป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน ซึ่งเราจะเน้นที่พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ คือโซลาร์ฟาร์ม แต่ว่าจะเน้นการติดตั้งเป็นแบบ floating solar คือติดตั้งในในใน ในอ่างเก็บน้ำของการนิคมอุตสาหกรรม จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือว่าเมื่อผลิตไฟฟ้าจากนิคมอุตสาหจากจากโรงงานพลังงานแสงอาทิตย์นี้แล้วเนี่ยครับ ก็จะเป็นการเชิญชวนนักลงทุนรุ่นใหม่ๆนะครับที่ให้ความสำคัญกับสภาวะแวดล้อมมากขึ้นว่า จะหันมาลงทุนในเมืองไทยมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่การนิคมอุตสาหกรรมสามารถนำโครงการนี้ ไปโรดโชว์ในต่างประเทศ เพื่อเชิญชวนนักลงทุนมาลงทุนในเมืองไทยมากขึ้นนะครับ
นี่คุณผู้ชมนึกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกนี่เขากำลังยกระดับในภาคอุตสาหกรรมอย่างที่บอกก็คือในนิคมอุตสาหกรรมแล้วที่สำคัญก็คืออยากจะเชิญชวนนักลงทุนมันก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วที่สำคัญคือมันก็กลับมาดีกับประเทศชาตินี่ฮะเป็นการร่วมมือกันนะครับคุณผู้ชมฮะอีกขั้นหนึ่งนะอ่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมฮะกลับมาดูอีกเรื่องหนึ่ง